สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง <laughs> กลับมาอจอศิลพี่น้อง อันนี้ผัดกระเพรา ซี่โครงไก่พี่น้องค่ะ อยากกินพี่น้องมาเด้อค่ะ แซ่บนัวนำกัน อืม อันนี้คั่วกลิ้ง หลานน้อยมากอะ ดื้อคักพี่น้องเอ้ย บ่สะดวก <laughs> ฝนตกแดดออก อืม ก่อนอื่นเด้อพี่น้องจ๋า ขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับพี่แก้วดอกบานไม่รู้โรยนะคะ เพิ่นได้โอนเงินมาให้ยายหนิงจำนวน สี่พัน บาทนะคะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่สาวใจดีนะคะ ผู้เพิ่นอุปถัมภ์ค้ำชูพี่น้อง ซอยให้ยายหนิง ได้ ซื้อกับข้าวกับน้ำแล้วก็ ให้มาเป็นจำนวนเงิน สี่พัน บาท ก็ขอให้พี่เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาพี่น้องคะ ความดี ทำไป เพิ่นก็ มีหลายหม่องหลายบ่อนพี่น้องคะ บ่แม่นว่า เราให้แต่ยายหนิงผู้เดียว คนอื่นๆ ช่องน้อยช่องใหญ่ เพิ่นก็ให้คือเก่า อืม
Sorry.
ไปอั่น หาลูก หับเอาหลานน้อยมานำ คิดยากเลยนี่พี่น้อง ซื้อของไปก็บ่ครบ ไปวันเสาร์ กลับมาวันอาทิตย์ นอนคืนหนึ่ง มื้อ วันเสาร์ละพี่แก้วเราโอนเงินมาให้ ได้เติมน้ำมูกน้ำมัน ซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้องค่ะ อืม
มินิ
ครับ
ไม่มีโอ้ยนะ
อืมมาแล้ว ไฟดับ
ใช่
โอเว่นมาสวัสดีครับหน่อย
มินิ อืม
นัดชายเลยเดี๋ยว พี่อายเลยพี่น้องแล้วก็ดื้อ เอาดูเรื่องเบิดดื้อครับ
อืม
กินข้าวแล้ว ตื่นมาอาบน้ำ
Yes.
แปรงฟัน เปลี่ยนผ้า มีฮอทดอก มีไข่ นม กระเทยลูกมันเสียงดัง
Mm. Having my
หืม
It. Mm. Only go there.
พอโทรหาบ่เว้าหันน้ำพอ
โอ้ย
อืม อร่อย โอเว่น แม่กินผัดถั่วงอก
อ๋อ ไม่พูดชื่อตรงไหน โอเค
ทะเลเขาเจ้าก็บ่ให้เล่น
This
มาหยิบเอาทิชชู่ให้แม่หน่อยเร็ว
ที่ช่วยอยู่ตรงไหน
ครับนั่งลงสวัสดีครับก่อน อ๋อ เสียงดัง เบาๆเอาเว้นลอย
ฮะ
เบาๆ
โอเค
ดื้อคักดื้อแน่พี่น้องเลย ไปอัน ซื้อของอยู่ร้านค้า แป๊บเดียวนึงเดียว ออกไปซื้อฮอทดอก
โอ้ยนะ
ซื้อนมซื้อไข่ ช็อกโกแลต มาเข้าเจ้าอันมัดอยู่ร้าน มาน้อยไหม จูงมาเรียน เขาหายหายเครียด จมมาเนี่ย น้อยๆก็จมเป็น <laughs> ป้อนเขาร้านแล้วก็หิวซะแล้ว พับไปแล้วจะรื้อทำไมอะลูก ฮะ
ฮะ
พับแล้วจะรื้อทำไม
You, you, you find me.
ฮะ
You find me.
แล้วหนูพับได้ไหมน่ะ
One.
ฮะ เว้น
อืม
เลี้ยงหลานบ่คือเลี้ยงลูกพี่น้องค่ะ ตีบ่ได้เด้ เว้าห่างก็เครียด เสียงเบาหน่อยครับ โอเว่น
ฮะ
เสียงเบา
โอเค
แม่ยังกินข้าวอยู่ครับ ยังดังอยู่ กินข้าวเสร็จก่อน ค่อยเปิด ดื้อบ่มีผู้ใดทอ เห็นเขาไปอยากมาบัดเนี่ย พ่อกับแม่เพิ่น ยังออก ต่างประเทศบ่ได้พี่น้องค่ะ หลังปีใหม่คืออะไรบุ แถวดียำเด้เนี่ย <laughs> เขาเป็นกลุ่มเมืองจีเพิ่นยำแล้ว กินแกงหน่อไม้ ตำแจ่วพี่น้อง
อืม
ตำหน่อไม้ตำแจ่วไปหาลูก กินหลายคนก็แซ่บเนาะ มันฮอดเมื่อวานเนี่ย
อืม
มาดูแล้วบอกให้มาสวัสดี ป้าป้าน้าน้าทำไมหนูไม่มา หืม ไปออกไป อย่ามือมาใกล้ของแม่ ยังไม่เสร็จครับ
โอเค
มื้อนี้ตลาดหยุด <laughs> บ่ได้ไปพากันอยู่ห้อง เรื่องนี้จับปูใส่กระด้งแท้ เจอที่ฮอดวันเสาร์ได้ไปส่งกัน พี่น้องเด้อ สำหรับพี่แก้วดอกบานไม่รู้โรยพี่น้องคะ หลายผู้หลายคนเพิ่นก็คือสิฮู้จักเนาะ เพิ่นก็เป็น เอฟ ซี เป็นผู้ใหญ่ใจดี คอยสนับสนุนยายหนิงในการทำคลิปนี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็ช่องเราก็มีพี่น้อง พิมพ์เข้าไปใน YouTube อ่ะ ดอกบานไม่รู้โรย เข้าไปเบิ่งคลิป มีคลิปตลก หลากหลาย แต่เราก็บ่ได้สร้างรายได้ ผู้เฒ่าเหงาพี่น้องค่ะ อยากเว้าอยากคุยนำพี่น้องเบิ่งเม่นไปแล้วก็ตอบคอมเมนต์คลายเหงาไปเมื่อๆอย่างยายหนิงก็คือกัน มื้อสองมื้อก็ทักไลน์ถามข่าวคิดฮอดคิดถึงก็ไปหากันยังบ่ทันได้ได้พี่น้องค่ะเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ความมีน้ำจิตน้ำใจน้องเอมาแล้วก็เป็นสะพานบุญ ไปบริจาคของให้น้องมาแน่ซื้อของไปช่วยพี่น้องที่กักตัวโควิด ตัวพี่แก้วเองเราไปบ่ได้ก็มีคนสานต่อพี่น้องโมทนาสาธุนำเพิ่นแล้วก็พี่น้องติดตามคลิปเบิ่งคลิปก็ของแม่ตุนพ่อสุกย่าบุญตาปู่แหลมแล้วก็น้องแต่ตามสไตล์น้องบัวพากันฉลองกันความมีน้ำใจของเพิ่นสถานการณ์แบบนี้มีหามีสิบก็ค่อยประหยัดอดออมพี่น้องค่ะความมีน้ำใจของพี่เพิ่นช่องน้อยๆมีคนเบิ่งแหน่บ่เบิ่งแหน่สำหรับยายหนิงสี่ห้าเดือนเพิ่งจะได้เงิน YouTube ก็บ่ได้ซ้ำมันพี่แก้วเราให้กินได้พี่น้องอันนี้เว้าตรงๆนี่ล่ะเพิ่นให้ยายหนิงมาก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองอายุมั่นขวัญยืนเฮงๆรวยๆกลับคืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าพี่น้องค่ะแซ่บอยู่เด้น่ะผัดแห้งๆแซ่บนัวครัวยายหนิง <laughs> โอเว่น โอเว่นครับ แม่โอเคแล้ว มา stop ให้แม่หนิงเร็วๆ
Stop that.
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกสิ่งอย่าง ขอบคุณกำลังใจพ้อกันคลิปใหม่จ้าสวัสดีค่ะ